โดนคำถามเหล่านี้เขาให้หมูเก่งก็ถึงกับไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจะเรื่องดาบพิฆาตอสูรในคลิปนี้อ่าโทษทีครับผมไม่ใช่ประเด็นพูดคุยครับเป็นประเด็นฮาๆขำๆนะครับแล้วก็ <laughs> อยากจะมาระบายความในใจกันนิดนึงนะครับผมตั้งชื่อคลิปว่าคำถามอะไรครับเนี่ยนะครับคือต้องบอกว่าผมทำเรื่องดาบพิฆาตอสูรมาเนาะก็จะร้อยคลิปแล้วนะซึ่งอันเนี้ยเป็นคลิปข้อมูลของพวกนู่นพวกนี่นะครับคลิปวิเคราะห์นู่นนี่นั่นนะแล้วทีนี้นะครับผมก็ทำเป็นพวกคลิป short ด้วยทำทั้งใน TikTok ทำทั้งใน YouTube เลยนะครับและทีนี้ผมก็ได้รับคำถามมาซึ่งบางคำถามนะครับมันเป็นคำถามที่ผมใช้คำว่าเป็นคำถามมุมอับที่เรียกว่าสามารถตอบนู่นตอบนี่วิเคราะห์กันได้แบบจริงๆจังๆเลยนั่นเองครับแต่มันมีบางคำถามบางรูปแบบครับผมที่ผมรู้สึกว่าถามทำไมนะครับผมหรือแบบว่าถามมาได้ยังไงวะเนี่ยแล้วกูจะตอบยังไงดีวะนะครับซึ่งอันนี้บอกก่อนนะครับว่าผมระบายในมุมที่ว่าเอ้ยโดนคำถามอย่างนี้ไปไม่เป็นเฉยๆไม่ได้รู้สึกโกรธรู้สึกโมโหท่านผู้ชมที่ถามแต่อย่างใดนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยคำถามที่ท่านผู้ชมจะฟังหลังจากนี้ไปที่ผมคัดมาทั้งสิบสองคำถามนะผมมีความรู้สึกว่าถ้าถามเอาขำๆมันถามได้แล้วก็เราก็หยิบยกมาพูดคุยในแนวของการวิเคราะห์ก็ได้ซึ่งผมใช้คำว่าท่านผู้ชมที่ถามมาก็มีความสร้างสรรค์ในการที่จะบัญญัติคำถามมานั่นแหละนะซึ่งคลิปนี้ผมก็จะเอาคำถามเหล่านั้นมาแชร์กันที่จริงเนี่ยคัดมาสิบสองคำถามนี้ก็ปวดหัวมากพอแล้วครับแต่ที่จริงมันมีเยอะกว่านี้เยอะเลยครับผมผมว่า สามสิบถึงสี่สิบ คำถามนะครับที่แบบว่าถามคล้ายๆแนวเนี้ยนะครับคำถามที่ทำให้ผมไปไม่เป็นเหมือนกันครับโดยบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้อาจจะมีสปอยเนื้อหาบ้างเล็กๆน้อยๆใครที่ซีเรียสเรื่องสปอยมากๆก็สามารถปิดคลิปนี้ก่อนได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าในคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมถอดสมองทิ้งไปเลยครับเพราะว่าผมก็จะพูดไปเรื่อยนะครับว่าคำถามแบบเนี้ยมันควรจะตอบยังไงดีนะครับด้วยเนื้อหาของมันที่มีการเปิดเผยมาในเนื้อเรื่องนะซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปดูกันว่าสิบสองคำถามที่ผมได้รับมาแล้วรู้สึกว่ามันตอบยากตอบเย็นตอบยากตอบเย็นหรือบางทีเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันก็ตอบได้นะครับตอบได้เลยคำตอบคือแบบง่ายมากแต่ว่าเป็นคำถามที่ผมชื่นชมในคน create ละกันนะครับว่าโอ้โหคิดคำถามแบบนี้ได้สุดยอดมากๆเลยครับน้องครับมาดูกันว่าคำถามแรกคืออะไรนะครับคำถามนี้แบบว่าเบเบก่อนนะมุซัน หนึ่งพัน คนปะทะกับโยริอิจิใครชนะครับพี่นะซึ่งต้องบอกว่ามุซันเนี่ยเป็นตัวละครที่พ่ายแพ้แบบยับแม่ยับให้กับโยริอิจิเลยใช่ไหมครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยโยริอิจิก็เกือบจะกำจัดมุซันไปได้แล้วนะครับทีนี้ก็เลยมีคำถามมาว่าถ้ามุซันสัก หนึ่งพัน คนปะทะกับโยริอิจิขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใครจะชนะนะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่ง่ายดีนะครับก็คือมุซัน หนึ่งพัน คนใช่ไหมคูณเข้าไปรุมโยริอิจิเลยผมว่าถ้า หนึ่งพัน คนนะมุซันชนะครับผมสเกลอย่างโยริอิจินะครับสักร้อยคนก็เต็มกลืนแล้วนะเออถ้าแบบว่าสักสิบคนอย่างนี้โยริอิจิก็อาจจะกำจัดได้เพราะที่จริงแล้วเนี่ยแค่มุซันคนเดียวโยริอิจิก็กำจัดได้อย่างสบายใจแล้วนะครับไม่ได้แบบว่าได้รับความเสียหายอะไรเลยแค่แบบว่ามุซันมันหนีไปได้ใช่ไหมแต่ถ้ามุซันแบบว่าคูณตัวเองแล้วก็นับเป็นพันคนอย่างนี้ผมว่าโยริอิจิแตกชัวร์ครับผมมุซัน หนึ่งพัน คนผมว่าโยริอิจิชนะไม่ได้ครับทีนี้มันก็พลิกมาอีกคำถามหนึ่งเลยครับผมคือพี่ครับโยริอิจิ หนึ่งพัน คนปะทะมุซันใครจะชนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วใช่ไหมไอ้คำถามที่สองเนี่ยมันล้อมากับคำถามที่หนึ่งเลยแต่ผมเชื่อว่าคนคิดคำถามเนี่ยนะต้องซาดิสมากๆเลยใช่ไหมครับคือประมาณว่าโยริจิแค่คนเดียวนะครับก็ทำให้มุซันเนี่ยนะหวาดกลัวขี้หดตดหายแล้วก็ส่งเซลล์ความกลัวเนี่ยไปยังอสูรที่เป็นลูกน้องของตัวเองแล้วนะครับแล้วทีนี้ถามมาได้ว่าโยริจิ หนึ่งพัน คนปะทะมุซันเนี่ยใครจะชนะคือเอาจริงๆนะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆได้ขึ้นมาเนี่ยผมว่านะโยริจิ หนึ่งพัน คนนะครับ หนึ่งพัน คนนะเจอกับมุซันใช่ไหมยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับให้โยริจิ หนึ่งพัน คนตั้งแถวครับผมแล้วก็ล้อมมุซันไว้ครับแล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าทำอย่างนั้นได้เสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งกระบวนล้อมรอบมุซันใช่ไหมครับมุซันที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะเกิดอาการไข้ขึ้นมันจะเกิดอาการปวดหัวไมเกรนก็จะกินสมองทั้งห้าของมันเลยครับแล้วมันก็จะเครียดมากพอมันเครียดมากปุ๊บตัวของมันก็จะแตกสลายแล้วก็ระเหยกลายเป็นไอในทันทีครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยถ้าโยริจิ หนึ่งพัน คนจะต่อสู้กับมุซันแล้วก็มึงตั้งแถวล้อมรอบกูขนาดนี้นะกูขยับนิดเดียวมึงเฉือนกูตายหาแล้วอย่างเงี้ยนะครับมุซันเองก็น่าจะเละได้ไม่ยากเลยนะหรือไม่ต้องรอแถวดินะให้โยริจิ หนึ่งพัน คนแบ่งหน้าที่กันเลยว่ามึงจะฟันส่วนข้อต่อไหนหรือกูจะฟันตรงนี้นะก็แบ่งกันฟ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 ันเข้าไปแล้วมุซันก็จะกลายเป็นตัวละครตัวร้ายที่น่าสงสารที่สุดในโลกเลยแหมคิดได้ยังไงเอาตัวบั๊กพันตัวมาต่อสู้กับตัวบอสที่ค่อนข้างจะมีความขี้ขลาดแบบนี้นะไอโยริจิ หนึ่งพัน คนเนี่ยว่าน่าสงสารแล้วใช่ไหมครับคำถามต่อมาดีกว่าถ้ามุซันต่อสู้กับโกคูใครชนะครับโกคูจากเรื่องดราก้อนบอลถ้ามุซันต่อสู้ด้วยใครชนะคือโกคูชนะอยู่แล้วครับผมคือที่จริงคำถามเนี่ยโกคูถือเป็นแค่สัญลักษณ์เพราะว่าที่จริงท่านผู้ชมก็ถามมาจากหลายเรื่องเหมือนกันนะครับว่าถ้าไปต่อสู้กับพวกแบบว่าลูฟี่ไปต่อสู้กับโซโลไปต่อสู้กับเอสคานออะไรพวกเนี้ยมุซันจะเป็นยังไงบ้างโอ้ผมก็บอกได้เลยว่ามุซันก็ไม่น่าจะรอดนะครับคือเอาง่ายๆโกคูเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมคุ้นเคยมากที่สุดนะครับถ้าเขาต่อสู้กันจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าสเกลของมุซันมันอลังการจริงๆในเนื้อเรื่องนั่นแหละในเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรไงแต่ว่าพอเป็นเรื่องของวันพีชวันพีชผมไม่ได้ดูนะบอกก่อนนะครับแต่ว่าดูจากสเกลพลังแล้วก็พอจะเทียบกันได้ว่ามุซันเนี่ยไม่ใช่คนที่จะสามารถไปต่อกรอะไรกับไอ้พวกนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุซันก็น่าจะแตกได้ไม่ยากนะถ้าเกิดว่าไปเจอตัวละครตัวอื่นนะครับหรือกระทั่งว่าไซตามะอย่างเงี้ยเออไซตามะผมก็ไม่ได้ดูแต่ก็พอรู้สเกลพลังมันอย่างเงี้ยนะครับถ้ามุซันโดนต่อยทีเดียวเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสหนีหรือถ้าเกิดว่ามันจะหนีจริงๆก็อาจจะโดนไล่ตามตัวได้ง่ายนะครับอาจจะกลับมาที่ตัวโกคูที่ผมค่อนข้างคุ้นเคยอย่างที่ว่าไปนะเผลอๆแบบให้โกคูล็อกตัวหรือให้โกคูเนี่ยใช้หมัดตะวันก็อาจจะทำให้มุซันระเหยไปก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งคำถามนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าคำตอบมันง่ายมากครับคือโกคูหรือกระทั่งไซตามะโซโลอะไรพวกนี้ชนะมุซันได้อยู่แล้วครับผมเพราะสเกลพลังมันคนละเรื่องกันนั่นเองนะคำถามต่อมานะครับผมพี่ครับอสูรครี่ไหมครับอืมก็ที่จริงแล้วเนี่ยพอได้รับคำถามว่าอสูรครี่หรือเปล่านะครับผมก็ต้องกลับมาดูสภาพร่างกายของมนุษย์เราก่อนนะมนุษย์เรามีอะไรบ้างระบบแบบว่ากินอาหารเข้าไปมันจะย่อยแล้วมันก็จะดูดซึมมีการขับถ่ายใช่ไหมครับและทีนี้ก็พลิกไปดูฝั่งอสูรครับถ้าถามว่าอสูรครี่หรือเปล่าอันนี้ในเนื้อเรื่องไม่ได้เห็นนะครับว่าอสูรมันมีการขับถ่ายอะไรออกมาหรือเปล่านะแต่ที่จริงผมคิดไปอีกมุมหนึ่งนะครับว่ามันอาจจะมีการขับถ่ายตามปกติเหมือนกับเราหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมใช้คำว่าอสูรก็ไม่ได้ครี่ให้เราเห็นแต่ที่จริงแล้วถ้านับดีๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดูอนิเมะเรื่องไหนเราก็แทบจะไม่ค่อยเห็นตัวละครเขาครี่ให้เราเห็นอยู่แล้วครับคือพวกแบบว่าฉากแบบเนี้ยมันไม่มีการพูดถึงแต่เราก็รู้ว่ามันมีเกิดขึ้นใช่ไหมครับแต่อสูรเนี่ยเขาอาจจะครี่แล้วก็ไม่ให้เราเห็นใช่ไหมแต่ในทางกลับกันนะครับอสูรอาจจะไม่มีการขับถ่ายก็ได้นะ เออคือหมายความว่าเขาอาจจะกินพวกมนุษย์เข้าไปเยอะๆใช่ไหมพอกินมนุษย์เข้าไปเยอะๆปุ๊บมันกลายเป็นสารอาหารที่สั่งสมอยู่ในร่างกายและทีนี้พลังงานตรงนั้นมันก็จะทวีคูณอยู่ในร่างกายแล้วไม่มีการขับออกแล้วพลังงานเหล่านั้นเนี่ยอาจจะเอามาใช้เสริมแกร่งให้กับตัวเองหรือเอาไว้แบบว่าไปฟื้นฟูร่างกายอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้นะครับซึ่งอันนี้คิดคำถามให้สองอันเลยว่าคลี่หรือไม่คลี่นั่นเองนะทีนี้นะครับคำถามต่อมาข้อที่ห้านะครับอสูรหายใจไหมพี่หายใจไหมพี่หายใจไหมพี่ <laughs> นะอสูรหายใจหรือเปล่าคือต้องบอกว่าด้วยความที่อสูรมันก็เกิดจากมนุษย์ใช่ไหมก็เป็นไปได้ไหมว่าการกลายเป็นอสูรเนี่ยจะทำให้มันแบบว่าถูกตัดระบบหายใจออกไปเออก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ที่จริงผมค่อนข้างเทน้ำหนักว่าไม่นะครับอสูรก็คงหายใจตามปกตินั่นแหละนะเพียงแต่ว่าปริมาณออกซิเจนการหายใจเอาอากาศเข้าไปในร่างกายอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีกลไกที่แตกต่างจากมนุษย์หรือเปล่าแต่ว่าผมใช้คำว่าหายใจนะบวกกับคำถามที่ใกล้เคียงแล้วกันผมจัดอยู่ในหมวดเดียวกันเลยนะครับก็คืออสูรจมน้ำตายไหมครับพี่มันก็จะสอดคล้องกับอสูรว่าต้องหายใจหรือเปล่าเพราะที่จริงแล้วนะครับมนุษย์เราจมน้ำก็คือตายใช่ไหมครับแล้วอสูรจมน้ำตายหรือเปล่าอันนี้ผมพอจะตอบได้ว่ามันขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายของอสูรตนนั้นนะถ้าเกิดว่าเป็นอาคาสะจมน้ำอาจจะตายก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ดูมีความเป็นมนุษย์ของมันเองใช่ไหมโคคุชิโบก็อาจจะใช่นะครับถ้าจมน้ำก็อาจจะตายแต่ว่าตายในที่นี้คือผมใช้คำว่าอาจจะต้องกินระยะเวลามากกว่ามนุษย์นะเพราะที่จริงถ้าเราดูในเนื้อเรื่องของดาบพิฆาตอสูรนะครับคนที่มีความสามารถในการหายใจที่ดีใช้ปราณที่ดีได้อย่างเงี้ยมันจะสามารถกลั้นหายใจได้เป็นเวลานานเนาะเพราะอย่างมูอิจิโร่เนี่ยประมาณกี่ตอนนะที่จมไหนรกวารีของเกียโกะก็ประมาณสี่ตอนใช่ไหมเออซึ่งอันนี้ถือว่าตัวละครในเรื่องนี้จะกลั้นหายใจได้นานครับแต่ถ้าจมไปเรื่อยๆอากาศหมดผมว่าอสูรตัวนั้นก็อาจจะตายนะแต่ผมว่ามีอยู่ตัวหนึ่งจมน้ำอาจจะไม่ตายนะครับนั่นก็คือเจ้าเกียโกะนะเออเพราะว่าต่อให้มันอยู่ในน้ำไปเรื่อยๆแล้วถ้ามันหายใจแบบปลาหายใจทางเหงือกอย่างนี้แล้วมีออกซิเจนอยู่ในน้ำบ้างอะไรบ้างแล้วมันก็สามารถดูดซึมเข้าไปได้อย่างเงี้ยมันก็อาจจะรอดชีวิตในน้ำได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นขำๆหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออพอโดนถามมาแล้วก็วิเคราะห์อสูรในมุมนี้ได้เหมือนกันนะข้อต่อมานะครับผมอสูรนอนไหมครับพี่อสูรนอนไหมเหรอครับจะมีแบบว่าอสูรที่ทำให้คนอื่นนอนอันนี้มีก็คือเจ้าเอ็นมุใช่ไหมซึ่งพอคำถามมันมาเรื่อยๆทุกคนเริ่มสังเกตไหมว่าเหมือนตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ระบบร่างกายของพวกอสูรเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะก็คือว่าอสูรนอนไหมก็คือเป็นระบบพักผ่อนผมเชื่อว่าอสูรเนี่ยน่าจะมีการนอนแต่ว่าน่าจะนอนน้อยกว่ามนุษย์นะหมายความว่าเขาก็อาจจะอดนอนได้หลายวันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายถ้าใช้พลังในส่วนนี้ไปเยอะก็อาจจะต้องนอนเยอะหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าก็เนซึโกะก็ถือว่าเป็นอสูรตนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างได้นะครับว่าแม้เป็นอสูรเนี่ยก็นอนได้เพียงแต่เนซึโกะเนี่ยเขาไม่ได้กินมนุษย์เลยเขาก็เลยต้องนอนเยอะหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามองในมุมของการที่เนซึโกะนอนเยอะแล้วสามารถใช้มนต์อสูรโลหิตหรือสามารถที่จะฟื้นฟูร่างกายได้อย่างเงี้ยผมเชื่อว่าอสูรตนอื่นกินมนุษย์อย่างเดียวไม่ได้นะครับมันก็ต้องมีการพักมีการนอนบ้างร่างกายของมันถึงจะอยู่ในสภาวะที่พร้อมต่อสู้ได้นั่นเองครับผมคำถามต่อมาครับคำถามนี้ผมโดนจริงๆนะครับใน TikTok ผมจำได้แม่นเลยเขาถามว่าพี่ครับถ้าโยริจิ สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง คน มาต่อสู้กันเองใครจะชนะผมมีคำตอบให้กับเรื่องนี้ครับผมคือเมื่อกี้เราพูดถึงโยริจิ หนึ่งพัน คนต่อสู้กับมุซันใช่ไหมแต่คราวเนี้ยเราจะเห็นว่าโยริจิมี สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง คนมาต่อสู้กันเองผมจะบอกว่าโยริจิเนี่ยเขาจะตีกับโยริจิด้วยกันเองไปเรื่อยๆครับผมแล้วโยริจิเนี่ยก็จะสามารถฆ่าโยริจิได้แล้วพอโยริจิตายใช่ไหมครับก็จะเหลือโยริจิพอโยริจิตายไปตายมาปุ๊บคนสุดท้ายที่เหลือรอดก็คือจะเป็นโยริจิครับนี่เป็นไงคำตอบนี้ผมมั่นใจนะแล้วผมก็คิดว่าถ้ามันมีแมตช์นี้เกิดขึ้นจริงๆมุซันก็อาจจะนั่งกินป๊อปคอร์นกับพวกอสูรข้างขึ้นเพื่อดูการต่อสู้นี้ให้พวกโยริจิมันตีกันเองนะครับคำถามต่อมานะครับคำถามนี้โคตรพีคเลยคือมุซันมีกระปูกระปูกระปู ไหมครับพี่หมูเก่งนะครับคือมีถามอย่างนี้จริงๆครับผมคือแบบผมก็คิดไว้ใจว่าเอ๊ะทำไมถึงถามอย่างนี้ได้นะเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันวิเคราะห์ได้อีกมุมหนึ่งนะครับว่าก็คือมุซันเนี่ยเขากลายเป็นอสูรมาตั้งพันปีใช่ไหมแล้วก็มีการกลายเป็นอสูรผู้หญิงมีการกลายเป็นเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยอวัยวะเพศของเขาจะยังมีอยู่หรือเปล่าเออซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับคือต้องบอกว่าการที่มุซันเขามีรูปร่างลักษณะแบบเนี้ยผมเชื่อว่าก็มีปกตินั่นแหละเออก็มุซันเขาก็มีการปรับเปลี่ยนร่างกายตามสภาวะของเขาผมว่าอวัยวะนั้นก็อาจจะยังมีอยู่ตามปกติเพื่อให้มันดูสมบูรณ์ในฐานะที่ว่าเขามีรูปลักษณ์เป็นมนุษย์กันแล้วกันอันนี้ผมให้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเผื่อไว้ว่ามุซันเนี่ยอาจจะเป็นมนุษย์ทั่วไปที่มีแขนมีขามีหัวมีหน้าตามปกติที่ควรจะมีแต่ทีนี้เนี่ยไอ้ส่วนตรงนั้นอาจจะไม่มีก็ได้นะครับให้ทุกคนนึกถึงไททันเออไททันที่เราเห็นว่ามันก็ไม่ได้มีการใส่เสื้อผ้าในเรื่องผ่าพิภพไททันใช่ไหมส่วนตรงนั้นก็คือจะไม่มีเลยนะครับมุซันไม่ว่าจะอยู่ในร่างหญิงร่างชายร่างเด็กอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่มีส่วนนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเอออันนี้ก็คิดได้สองมุมนะผมให้เป็น แปดสิบ ยี่สิบ ไว้ครับคำถามต่อมาพี่หมูเก่งครับกลางวันอสูรไปอยู่ไหนอ่าผมใช้คำว่ากลางวันอสูรก็ไปอยู่ใต้ร่มนะครับคือคำถามเนี้ยมันจะค่อนข้างมีสาระนิดนึงนะครับแม้ว่าเราจะไม่ค่อยเห็นมีการเปิดเผยนะแต่ว่าบางตัวก็มีการเปิดเผยนะครับอย่างเช่นตัวดาคิที่ปลอมไปเป็นตัวโออิรันที่อยู่ในย่านเริงรมย์ใช่ไหมครับตอนกลางวันเขาก็ไม่ออกไปไหนเลยนะเขาก็อาศัยอยู่ในห้องที่มันไม่โดนแดดอย่างเงี้ยแต่ว่าอสูรตัวอื่นเนี่ยพวกอาคาสะอย่างเงี้ยเป็นยังไงอาคาสะก็อาจจะหลบอยู่ใต้ต้นไม้ใช่ไหมหรือกระทั่งอสูรบางตัวก็อาจจะไปหลบอยู่ในพวกถ้ำอะไรพวกนี้แต่แน่นอนว่าอาศัยให้ห่างจากพวกมนุษย์เป็นดีครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆมนุษย์มากแล้วมนุษย์โหวกเวกโวยวายพวกนักล่าอสูรมาปุ๊บเนี่ยอสูรจะเคลื่อนที่ตอนกลางวันได้ลำบากกลางวันอสูรก็อาจจะอยู่นิ่งๆหาพวกถ้ำหาใต้ต้นไม้หาที่ร่มที่มันชัวร์ๆว่าไม่ต้องขยับตัวมากมายผมว่าแบบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับแล้วพอเป็นช่วงกลางคืนปุ๊บพวกมันค่อยออกล่าค่อยออกไปต่อสู้กับพวกนักล่าอสูรอย่างนี้ผมว่าก็อาจจะเป็นกิจวัตรแบบนั้นก็ได้นะคำถามต่อมานะครับพี่หมูเก่งครับดาคิเคยโดนซาบาเดเฮ่ไหมครับผมเพราะเขาเป็นโออิรันนะเออซึ่งคำถามนี้ก็น่าสนใจเคยมีคำถามในมุมของมุซันด้วยครับคือมุซันเนี่ยเขาเป็นเกอิชานะแต่ว่าของดาคิเนี่ยเขาเป็นโออิรันซึ่งหน้าที่เชิงลึกเนี่ยผมแยกไม่ค่อยออกนะครับแต่ผมใช้คำว่าทั้งสองอาชีพเนี้ยต้องมีการเจอผู้ชายเยอะครับพอเจอผู้ชายเยอะปุ๊บเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพูดคุยกันมีการเตาะๆกันนิดนึงมีการแบบแทะโลมกันเกิดขึ้นโอ้ยสวยจังเลยสนใจเป็นแม่ของลูกเราไหมอ่าอะไรอย่างงี้เนอะอยากได้ตังค์กินขนมไหมนะจ๊ะคนสวยอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการพูดคุยอะไรกันแบบนี้แต่มุซันเนี่ยร่างเกอิชาของเขาจะใช้ประโยชน์จากพวกมนุษย์เขาก็เลยไม่น่าจะฆ่ามนุษย์นะครับส่วนดาคิเองเนี่ยด้วยความที่เป็นนางโลมนางบันเทิงเขาจะต้องไปทำการสัมปเดเฮกับผู้ชายไหม อันนี้ผมคิดว่านะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าจะโดนครับเพราะว่าดาคิเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตัวท็อปเขาเลือกได้นะครับว่าจะทำหรือไม่ทำหรือจะหลอกเอาเงินอย่างเดียวจะให้แบบบันเทิงอย่างเดียวหรือถ้าเกิดว่ามีเปอร์เซ็นต์อันเล็กน้อยที่เขาจะทำอะไรดาคิขึ้นมาคิดว่าไอ้พี่ชายที่อยู่ในร่างดาคิเขาจะยอมเหรอครับเออน้องสาวตัวสวยขนาดนี้นะจะให้ผู้ชายเอาไอ้นั่นมาใส่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะจ้าตัวเธอนะครับถ้าเกิดว่ามีการใส่กันเกิดขึ้นปุ๊บยูทาโร่มันอาจจะเอาเคียวฟาดงวงช้างขาดก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะและคำถามต่อมานะครับผมคือพี่ครับทำไมอสูรโดนตัดคอแล้วยังพูดได้ <laughs> นะครับปกติเวลาเราพูดเนี่ยมันจะเหมือนมีกล่องเสียงมีพวกแบบว่าลมที่อยู่ในปอดอะไรพวกนี้ในการที่ทำให้เราส่งเสียงออกพูดอะไรแบบนี้ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าสงสัยไหมว่าอสูรเนี่ยเวลามันเหลือแต่คอแล้วทำไมมันพูดได้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ากล่องเสียงของมันอาจจะอยู่กับปากของมันที่จะสามารถส่งเสียงพูดคุยได้ตามปกติเลยนั่นเองนะเพราะที่จริงแล้วนะครับเวลาเราพูดอีกอย่างหนึ่งทุกคนสังเกตไหมว่าเราจะต้องมีสมองสั่งการให้ปากขยับให้พูดออกมาตามความคิดของเราทีนี้ผมเลยเชื่อมโยงไปยังเรื่องของที่จริงโดมะมันเคยโดนอาคาสะตกหัวแบบครึ่งบนขาดไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าตัวของโดมะก็สามารถพูดได้ตามปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมว่าการพูดของผู้อสูรมันพูดด้วยจิตครับผมพูดด้วยจิตแบบว่าให้ปากขยับพอเป็นพิธีนะแล้วก็มีเสียงออกมาไม่สนใจเลยว่าจะมีสมองสั่งการหรือไม่ไม่สนใจเลยว่าจะมีกล่องเสียงตรงคอที่จะส่งเสียงให้มันออกมาพูดได้ตามปกติหรือเปล่าเออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าต่อให้สมองหลุดไปต่อให้คอขาดไปอย่างนี้ก็จะยังทำให้อสูรตนนั้นเนี่ยสามารถพูดได้ตามปกตินั่นเองครับคำถามต่อมาคำถามสุดท้ายเป็นคำถามน่าเอ็นดูเอ็นดูแล้วกันนะครับก็คือพี่ครับอสูรเนี่ยมันจะมีฟันเป็นเขี้ยวแล้วมันก็มีลิ้นด้วยลิ้นกับเขี้ยวของอสูรมันจะโดนกันไหมและลิ้นของมันจะบาดเจ็บไหมผมเชื่อว่าสรีระร่างกายของอสูรเนี่ยเขาคิดมาแล้วนะครับว่ามันอาจจะต้องมีการกระทบกันบ้างแต่ว่าเขี้ยวมันคงไม่ไปทำอะไรลิ้นหรอกครับแล้วลิ้นมันจะขาดลิ้นมันจะเจ็บมันจะเลือดออกไหมผมว่าคงไม่นะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าอสูรพอมีร่างกายเป็นแบบนี้ปุ๊บมันเหมือนถูกออกแบบมาแล้วว่าต้องกินมนุษย์เป็นอาหารใช่ไหมครับมันก็เลยจะดูมีคมเขี้ยวที่เอาไว้บดขยี้อะไรพวกนี้ซึ่งที่จริงถ้าเปรียบเทียบในมุมของมนุษย์เราอย่างเงี้ยฟันของเรากับลิ้นของเรามันก็มีการกระทบกันอยู่เรื่อยๆนะแล้วบางครั้งฟันก็กัดลิ้นบ้างนะครับคืออันเนี้ยผมเชื่อว่าอสูรก็คงมีแต่ว่าอสูรมันคงฟื้นฟูได้เร็วกว่าเรานะเพราะว่าบางทีเรากัดลิ้นตัวเองกัดริมฝีปากตัวเองอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเจ็บไปนั้นหน่อยนะครับอาจจะเป็นแผลร้อนในเสริมเข้ามาอีกทีหนึ่งด้วยแต่ว่าอสูรที่มีเขี้ยวมีลิ้นอย่างนี้ผมเชื่อว่ากลไกการขยับมันก็อาจจะกระทบกระทั่งกันนิดนึงแต่ว่าคงไม่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันหรอกนะครับเออเพราะเหมือนตอนที่โดนคำถามนี้ผมก็ตอบไปสั้นๆนะครับเออเป็นคำถามน่ารักน่ารักผมก็เลยตอบไปว่าเอ้ยลิ้นกับฟันมันก็ต้องโดนกันบ้างเด้นะครับแค่นั้นเองนะหมดไปนะครับผมสำหรับสิบสองคำถามที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับอันเนี้ยเรียกว่าเป็นอันที่โดนใจผมแล้วก็ที่คิดว่าเอามาตอบพูดคุยกันขำๆได้ง่ายๆแบบนี้นะแต่บอกเลยว่ามันไม่มีแค่นี้หรอกครับมีเยอะอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าโดนถามคำถามแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ตัวผมก็บอกไปแล้วเนาะเวลาโดนคำถามพวกนี้ผมก็ไม่ได้ว่าจะไม่พอใจหรือจะโกรธจะโมโหอะไรนะครับก็ขำๆนะแต่ผมขออย่างเดียวว่าเวลาถามมาถามได้เออและทีนี้ผมก็อ่านนะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้ไปตอบเพราะเชื่อว่าคำถามพวกนี้มันเป็นคำถามขำๆเป็นคำถามเอาฮามากกว่านะครับถ้าจะให้ผมตอบคำถามแบบนี้ทุกคนเลยโอ้โหผมนิ้วล็อกแน่นอนนะครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยผมจะบอกผมรู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำนะครับที่มีการถามคำถามแบบนี้มานะเพราะว่าที่จริงแล้วเราทำคลิปที่มันเป็นสาระเยอะบางทีเนื้อหามันก็ทำให้เรามีความตึง ตึงเหมือนกันนะครับแต่ว่าพอโดนคำถามแบบนี้มาปุ๊บไอ้การโดนคำถามที่ตอบไม่ได้แบบนี้เพราะที่จริงมันก็ไม่ได้มีลายลักษณ์อักษรมาให้เราดูอย่างเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสีสันหนึ่งที่มีคนถามคำถามมาให้ผมอึ้งได้นิดนึงก็เท่านั้นเลยนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมคิดเห็นหรือมีใครคิดจะอึ้งเป็นเพื่อนหมูเก่งไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือถ้าเกิดว่าในคำถามนั้นท่านผู้ชมคิดว่ามีประเด็นอื่นอยากจะมาเสริมอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะเนื่องจากส่วนใหญ่จะไม่ใช่ข้อมูลทางการนะครับก็ต้องใช้ความมโนจินตนาการสร้างสรรค์มาคิดคำตอบในคำถามที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ